นี่เนาะเฮามาหาพี่พวนเนาะก็ได้ บ่ร้ายเนาะพี่พวนได้ซ้ำนี่ กับสบายดีท่านผู้ชมเนาะชาว YouTube เนาะ มื้อนี้มาอยู่กับช่องบ่าวพรคนอินดี้เนาะคือเก่า มื้อนี้บ่าวพรสิพาพี่น้องไปเอาพี่พวนเด้อ ไปกับ สหายหน่อยมื้อนี้ สหายอ้วนไปสิไปจะได้ ก็ตามบ่าวพรมาเลยเนาะ ไป ตามพี่น้องเนาะ ย่างไปมื้อนี้ อยู่ในระหว่างทางก็ หน้าเนาะทั้งสองฝากขาง พี่พวนก็บ่หลายดอกปีนี้ หากสิไปหากินอยู่เฮือนบ่มีเวียกเนาะ มาเฮ็ดคลิปนี่บ่มีคลิปบ่มีคลิปลง บ่าวแอน้อยบ่ได้มามื้อนี้ บ่าวแอน้อยเมื่ออยู่เมืองใหม่เนาะ บ้านเพิ่น บ่าวพรไปเฮ็ดคลิปผู้เดียว สิลองไปหาพี่พวนเบิ่งว่าสิมีอยู่บ่ เมื่อวานนี่มื้อซืนพายุเข้าพี่น้องเอ้ย ฝนตกสองสามมื้อซ้อน จนบ่ได้ออกไปทางใดอยู่แต่เฮือน สบายดีท่านผู้ชมนี่ติ อาติจักบาทจะได้ เขินเขินกล่องพี่น้อง หน้าเขาน้ำก็บ่ขึ้นนะ ฟ้าฝนมืดครึ้มอยู่ หนทางทางเข้าบ้านก็เริ่มเปื้อนแน่เลย เอาเนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องซ้ำเหาะ ยังอายกล้องได้หมอนี่ บ่าวแอน้อยบ่ได้มามื้อนี้ มือกล้องเฮา ฝนก็ตกหลายไปมากก็ยาก พี่พวนจักสิมีบ่มีแหละ ข้าวน้ำทำป้าก็บ่ขึ้น สองฝากขางมีแต่ไหหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเนาะฮอดกกพี่พวนจังสิ อัดให้พี่น้องเบิ่ง นางก่อนตอน ยังไกลเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ฮะกำลังหอดปลาเนาะ เข้าไป มีพี่พวน ขอเขาเนาะก็มาเอา มันนี่บ่าวบ่าวพรสิมาเอาเอง เห็นน้ำท่าขอกระปุ่มหนึ่ง ได้ลำพี่น้อง ปลาวันนะ จะสิมีอุมิละ อืม ให้หม้อหน่อยๆได้ขึ้น เนาะ ข้าวหอดก็พี่พวน ว่ามันบ่มีหรอก คนมาเอาไปมึงยัง ร่วมหอดภูมิพี่น้อง พวกนี้ก็จะบ่มี เอาบ่ เขาหลายมีแต่หมาใหญ่ๆจริง ไม่มาเอาพี่พวนเหรอมากินพี่พวนเขาเนี่ย ไป
จะมาพิมพ์
เอาเถอะพี่น้องเราหาก่อนตอน ได้ไทยเบิ่งไม่มีคนจับกล่อง อ่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับขึ้นมาแล้วเนาะดิ ให้ผู้ชมเบิ่งเบิ่งให้พี่พวนยกเกิน โอ้ ได้บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ บักพี่พวน ในลำพี่น้อง น้ำบ่ท่วมก็น้ำท่วมปีนี้โอ้ยสมมุติแล้วไปหากกใหม่บัดนี้ ไปหากกใหม่ มือกล้องมือกล้องเฮาบ่ค่อยบ่หลับ อายกล้องอายกล้อง รอปลารอดลงพี่น้องเอ้ย พี่พวนพี่พวน แซ่บๆมื้อนี้เอาไปกินกับแจ่วปลาแดกเนาะ หากกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ตามบาพรมาเรื่อย ป่าหัวหน้าบ่ลงดอกมัน ปานกระโหกหก อากกใหม่ ตามบาพรมาเลยเนาะ ทางนี่ก็หกเด้อพี่น้องเด้อ เจอแตนนี่พอดีตาตุบตาตูบเลยเนี่ย เนาะ หากออกมาหอดทงหน้าเนาะนี่มันหน้า หน้าบาพรเองเลยนี่ หน้าหน้าโขก บริเหตุป้ามาสองสามปีเลย แปดสิบปลายไห้ หน้าบาพรแปดสิบปลายไห้หน้าเนาะ นั่นคือภูมิพี่พวนเนาะภูมิเถิงเนาะ ไปเนาะหานำกัน หาพี่พวนหาพี่พวน มีอีบ่อยู่เถิงเนาะ หาเนี่ยหาสะอาดเลย โอ้ยบ่มีผีพ่วนดอก โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะบ่าวพรก็มีส่ำนี้มาฝากมาตอนพี่น้องชาว YouTube เฮาเนาะบ่าวพรมาหาพี่พวนมื้อนี้ก็ได้บ่หลายเนาะได้ซ้ำจะกินเนาะเอาไปฝากไปตอน เอฟ ซี เนาะอ่ะใครที่เขามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube บ่าวพรอินดี้คนอินดี้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะอ่ะมื้อนี้ก็ซ้ำนี้แหละเนาะไปบ๊ายบาย